สวัสดีครับ ป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับ อัปเดตสถานการณ์ครับบ่าย 3กว่าๆครับพี่น้องครับ ลานป๋าเกื้อครับพัทยาสาย3พี่น้องครับ ตอนนี้ LED ครับกับฉากครับ กำลัง จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ฟอนาครับ กำลังถอยเข้ามาแล้วพี่น้องครับเจ โฮมเจกรครับพี่น้องครับฟอหน้าครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับ พัทยาสาย3เลยพี่น้องครับ พัทยาสาย3พอได้อยู่ไกลครับมาเบิ่งฝรั่งฟอดหน้าฮ้าน <laughs> นี่ครับ ฟอดหน้ากำลังเขาครับ แหงครับพี่น้องครับ พอสมควร มีบวกเดียวครับอยู่นี่ครับมีบวกเดียว ยกเว้นบวกเดียว ทีมผู้จัดครับ บอกว่างานนี้จวดลูกเดียว ครับ งานมีกระลงแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศ เย็นเย็นสบายที่พัทยา สาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมเสด็จ พร้อมเสด็จ จวดจาดฟาดบึ้ม อัปเดตสถานการณ์ครับตอนนี้เวทีสาวน้อยอลังการมากครับ ปีนี้จัดหนักครับ กำลังสิเข้าที่เข้าทางนะพี่น้องครับ เรายังอยู่กับกทมและปริมณฑลจนฮอดวันที่13ครับพี่น้องครับ13ออกจากนี้พรุ่งนี้เราจะไปที่พุทธมณฑลสาย5ครับ พุทธมณฑลสาย5แล้วก็กลับไปที่ระยองอีก2วัน ยังบ่กลับพี่น้องครับพุทธมณฑลสาย5แล้วก็ รองานน่าจะเป็นแถวอยุธยาบ่ครับประมาณนี้แหละครับ วันที่9เนาะอยุธยา ข่าวว่าบางสันครับแล้วก็จังสิไประยองอีก2มื้อ กลับมาพระประแดงสมุทรปราการครับบางพลีอีก2วัน แล้วก็ศรีมหาโพธิ์ครับปราจีน จังสิกลับเมื่อบุรีรัมย์ครับหนองพะองครับผม กลับอีสานเฮา มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งฝรั่งฟ้อนอาหารนำกันครับมื้อแลงครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอัปเดตสถานการณ์ครับลานป๋าเกื้อครับ มื้อนี้บอส ว่าเอาเร็วๆนี้เด้อว่าซั่นทีมงานเฮาเอ้ย ว่าซั่น ก็ถือว่าเร็วเด้เนาะพี่น้องเนาะบ่าย 3กว่าๆครับ บ่าย 3กว่าๆแล้วครับ อีกบ่เกิน2ชั่วโมงครับ 2-3 ชั่วโมงก็น่าจะ แล้วครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องหลังจากพาพี่น้องเบิ่งหน้าเวทีแล้วครับมาดูหลังเวทีครับตอนนี้ครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ ตอนนี้ครับเต้นศิลปินครับ ปีนี้บ่หลายครับเต้นศิลปิน เพิ่นให้ทั้งหมด15หลังครับเอาเฉพาะหมอลำ ครับสำหรับ ลูกๆแดนเซอร์ครับเพิ่นมีเต็นท์ใหญ่ให้ ประมาณ2หลังครับ นอกนั้นก็จะเป็น ใต้เวทีครับใต้เวทีจั่งซี้ครับ ใต้เวที นี่ครับอยู่กันใต้เวทีครับหมอลำครับ <coughs> ปีนี้โครงสร้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวที เพิ่นเอาหนาแน่นครับมีสเปรย์ยึดแบบคักเลยครับ กะว่ามาเจอกับ ฝนกับพายุนี่ ส่ำใดส่ำหนึ่งเอาอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับรถบัสเรามื้อนี้จอดหลังเวทีครับพี่น้องครับ จอดด้านหลังเวทีครับ นี่ครับ เต้น ศิลปินหมอลำ ศิลปิน แดนเซอร์บางส่วนครับหมอลำบางส่วนครับ บางคนอาจจะไม่มีเต็นท์ ครับก็บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการที่จะให้ ทีมงาน ลูกๆกางเต็นท์ก็มาอยู่เต็นท์ใหญ่ครับบ่ได้เสียเงินครับค่าจ้าง ค่าเต็นท์ครับพี่น้องครับเพราะว่า ถ้าเกิดกางเต็นท์นี่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ต้องจ้างทีมงานน้องแดนครับ นี่รถป๋าโก้จอดอยู่ทางหลังครับรถทีมงาน รถทีมงาน จอดอยู่ด้านหลังเบิด เต็นท์สีแดงนั่นเต็นท์ลูกสาวออมแอมสีแดง ดูครับ แดนที่นั่งมากับป๋าโก้เป็นคนกางเต็นท์ให้ลูกสาวออมแอมครับ พาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้องครับ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำการแสดงอยู่ที่ ลานป๋าเกื้อครับพี่น้องครับ พัทยาสาย3 ครับ ลำโพงก็ของเสี่ยนนท์ครับ ตอนนี้ลำโพงกางแล้ว กางจอแล้วลำโพงครับ เบสแน่นๆ กลางใสๆครับ แต่ว่าก็บ่น่าสิได้เต็มที่เด้อเพราะว่าอยู่ในเขตเมืองครับ อยู่ในเขตเมืองก็สิบ่ได้เต็มที่ปานใดครับผม ครับเพราะเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องมีน้องพี่น้องมึงเอาเนี่ยๆๆนี่คืออุปสรรค ครับผม นี่คืออุปสรรคครับก็เลยอาจจะเปิดไม่ได้เต็มที่ครับ พ่อหนากำลังเข้า หน้ากำลังเข้า โอ้บรรยากาศเย็นสบายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นสบาย มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลมาเบิ่งฝรั่งฟ้อนอาหารนำกันครับ ฟอหน้าฟอหน้า มันก็ไปไกลจักหน่อย <coughs> เอาพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ครับ FC ป๋าโก้ครับ ได้รับทราบครับตอนนี้ครับอัปเดตเวทีไปถึงไหนแล้วครับผมขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับที่ติดตามช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ